วันนี้ก็มาติดเครื่องยกมันที่เก่าพี่น้องนะครับเด้อ นะครับ ตอนนี้ก็มีมา2คันนะครับ36แรงกับ50แรงนะครับอยู่นี่ก็บ้านโศกนาคนะครับผม บ้านโศกนาคนะครับผม เป็นคันที่น่าจะคันที่2คันนี้แหละมั้งครับ หรือคันที่3ก็บ่แน่ใจนะครับ เป็น36แรงนะครับผมตัวนี้ ก็น่าจะเมิดนะครับผม ตัวนี้นะครับเป็น36แรงนะครับ สตาร์ทแบตบ่ติดอยู่พี่น้องตัวนี้ นะครับเดี๋ยว ต้องได้พ่วงนะครับเพื่อจังใดจักอย่างนะครับ เพิ่นจอดเบิ่งแล้วสภาพนี่จอดตะโดนเลยไหม นะครับตัวนี้36แรงนะครับผมสีน้ำเงิน สร้างไว้โดนเติบแล้วครับผมกะพึ่งนะครับมาถึง คิวนะครับก็จะได้ติดตั้งให้เพิ่น นะครับแต่ตัวนี้ก็ค้ำแล้วนะครับ36แรงคันแรก นะครับของรอบนี้นะครับรอบสารคามนะครับผม บ้านโศกนาคนะครับ พี่น้องก็ติดตามชมนะครับผมเพราะเขาก็ นะครับตอนนี้ก็เฮ็ดติดกันนี่แหละรอบต่อไปก็จะเป็นของสาร คามอีกคือเก่านะครับสายบรบือนะครับเป็น2คันนะครับเป็น MU กับ New Holland นะครับแถวบ้านโคกกลางนะครับผม นะครับซ้อนโซนทางนั้นแหละครับแล้วก็ ไปอีกนะครับติดคีบอีกนะครับคัน2คันนะครับพี่น้องถ้าผู้ใดนะครับ ที่สั่งเครื่องยกมันสั่งอย่างก็ต้อง นะครับทางช่วงนี้แหละเป็นการดีที่สุดนะครับผม นะครับ บ้านโศกนาคนะครับนี่ เชิญนะพี่น้องนะค่อยติดตามชมกันนะครับ
นะครับผม เรียบร้อยนะครับผม36แรงนะครับผม L3608 นะครับผมยกสูงนะครับตัวนี้ กระบอก control ไม้นะครับติดตั้งถึงหน้าบ้านเหมือนเดิมนะครับ งานสวยๆสีน้ำเงินนะครับ ยกสูงนะครับผม แล้วก็จะไปคันที่2กันต่อเลยนะครับผม นะครับผู้ใดสนใจกันนะครับด่วนๆนะครับเด้อนะครับ แล้วก็นะครับผมว่างหันกับ FC ทั้ง อำเภอเมืองนะครับแถวแถวหลวงปู่ศิลาเพิ่นก็โทรมาสั่งอีกนะครับ ไอ้เป็น3ไอ้47แรงนะครับผม พร้อมผานขุด1ตัวนะครับบ้านหลวงปู่ศิลาแม่บ้านนั่นก็บ้านไหนบ้านเจียแปะนะครับผม ประมาณสิ้นเดือนนะครับน่าจะได้ขึ้นไปเจียแปะนะครับสามผมจะขึ้นไปโซนพุ่นนะครับพี่น้องสั่งได้นะครับเด้อ ประมาณ2คันนะครับจะได้เต็ม3นะครับผม นะครับคัน2คันก็ได้นะครับเพิ่มเติมได้นะครับโอเคต่อพอแล้ว นะครับ เดี๋ยวสิ้นเดือนนะครับ FC ทางกาฬสินธุ์ ร้อยเอ็ดนะครับ ผมจะขึ้นไปบ้านหลวงปู่ศิลานะครับ บ้านเจียแปะนะครับ ถ้าผู้ใดสิเอาก็สั่งช่วงนั้นก็ได้นะครับ ผมจะไปติดบ้านหลวงปู่ศิลาเลยนะครับ บ้านเจียแปะนะครับ นะครับ แถมเสียคือเก่านะพี่น้องนะครับ ต่อเอามันไว้นะครับ เดินสายนะครับ สวยงามเหมือนเดิมนะครับตัวนี้
แล้วมันเราก็เฮ็ดตอนนี้มันเจอจักบ้านได้นั่น
ใช่อ๋อเรามีเงินเนาะ เราขายบักม่วงเนาะ ครับ เอาไปยกบักม่วงออกจากไห้ก็ได้เด้อล่ะ มันสิยากหยัง ครับใช้เวลาเขาอยากแก้ยามมื้อแลงแล้วครับไอ้ครับเหล้าขาวก็ได้เบียร์ก็ดี เบียร์เบียร์เบียร์สายเบียร์สายเบียร์ เด้อบ่มีมาขวดตั้งเลยเนาะรถสตาร์ทก็บ่ติดอุ้ย
ให้รางวัลเราได้ไหม
เออ
แต่เฮ็ดเปียกอย่างเดียว
เออ
ข้อยก็บ่รู้เรื่องเว้า
เจ้จังไดวะเจ้แม่โอ้ยพุ่นพี่น้องอีกคันหนึ่งเดี๋ยวก็โดนนะครับคันนั้นรุ่นใหม่ป้อมนะครับบักเท้า
สร้างบ่อื่นเงินคือกันล่ะนั่น
โอเคนะพี่น้องเนาะจังพ้อกันนะครับ
ค่าแต่งกินน่ะแม่